สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านหางานราชการเอกชนมีข่าวสารการรับสมัครงาน ที่จังหวัดสระแก้วนะครับก็เป็นของสำนักงาน ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสระแก้ว ประสงค์จะรับสมัครนะครับตำแหน่งคือเจ้าที่บริหารงานทั่วไปนะครับ ก็ ลักษณะงานที่ปฏิบัติเป็นเรื่องของการจัดทำแผนปฏิบัติราชการ 5 ปีนะครับและแผนงานประจำปีมีเนื้อหาพอสมควรเลยทีเดียวนะครับนี่คือตอนที่เราจะ ได้ทำงานก่อนนะครับถึงจะต้องทราบว่าทำอะไรบ้างนี่คร่าวๆนะ ก็เป็นไปตามนี้ส่วนใครอยากจะสมัครนะครับเขาจะรับทั้งสิ้น5 อัตรานะครับค่าตอบแทน 18,000 บาทนะครับแล้วก็มีการจ้างนะ1 ปีนะครับจ้าง1 ปี นับตั้งแต่วันที่ทำสัญญาจ้างไม่เกินวันที่30 กันยายน 2565 ก็คือปีงบประมาณพ.ศ. 2565 นะครับ ก็สนใจนะครับคุณสมบัติทั่วไปไม่ค่อยมีอะไรมากมาดูเรื่องของถ้าเป็นคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งเนี่ย วุฒิการศึกษาท่านเนี่ยต้องระดับปริญญาตรีนะครับหรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันทุกสาขาวิชา ก็เป็นข้อดีครับคือรับทุกสาขาวิชาจบสาขาไหนมาก็ได้นะครับขอให้เป็นวุฒิ ระดับปริญญาตรีนะครับคุณวุฒิอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันก็ได้หมดครับปริญญาตรีทุกสาขานะวันเวลาสถานที่รับสมัครก็ผู้ประสงค์จะสมัครขอรับใบสมัครและยื่นใบสมัครด้วยตนเองนะครับต้องไปด้วยตนเองนะตั้งแต่วันที่ 23 ถึง 29 มิถุนายน 2564 ในวันและเวลาราชการนะครับณส่วนอำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสระแก้ว ชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดสระแก้วนะครับตำบลท่าเกษมอำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้ว หมายเลขโทรศัพท์นะครับ 037 425 500 อีกครั้งนะ 037 425 500 ต่อ 11 และก็ 037 425 039 ต่อ 11 นะครับหลักฐานที่ต้องยื่นนะครับพร้อมใบสมัครก็เป็นรูปถ่ายหน้าตรงไม่สวมหมวกไม่สวมแว่นตาดำขนาด 1 นิ้วถ่ายไม่เกิน 1 ปีนะครับนับถึงวันที่ปิดรับสมัคร 3 รูปนะ 2 เป็นสำเนาวุฒิการศึกษาที่ตรงกับคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งที่รับสมัคร ก็ป.ตรีทุกสาขานะครับจำนวน 1 ฉบับพร้อมนำต้นฉบับของสำเนาดังกล่าวมาแสดงต่อเจ้าที่ณสถานที่ยื่นใบสมัครด้วยนะครับ แล้วก็ 3 เป็นสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านจำนวนอย่างละ 1 ฉบับ 4นะครับสำเนาหลักฐานอื่นเช่นใบสำคัญการสมรสใบสำคัญการเปลี่ยนชื่อตัวชื่อสกุลนะ ทั้งนี้ในสำเนาหลักฐานทุกฉบับก็ให้ผู้สมัครเขียนรับรองสำเนาถูกต้องและท่านก็ลงลายมือชื่อกำกับไว้ด้วยทุกแผ่นนะครับ เงื่อนไขการรับสมัครก็คือผู้สมัครเข้ารับการคัดเลือกสรรจะต้องรับผิดชอบในการตรวจสอบและรับรองตนเอง ว่าเป็นผู้มีคุณสมบัติทั่วไปและคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งตรงตามประกาศรับสมัครจริง และจะต้องกรอกนะครับรายละเอียดต่างๆในใบสมัครพร้อมทั้งยื่นหลักฐานในการสมัครให้ถูกต้องครบถ้วนในกรณีที่มีความผิดพลาดอันเกิดจากผู้สมัครไม่ว่าด้วยเหตุใดๆอันมีผลทำให้ผู้สมัครไม่มีสิทธิ์สมัครตามประกาศรับสมัครดังกล่าวให้ถือว่าการรับสมัครและการได้เข้ารับการคัดเลือกครั้งนี้เป็นโมฆะสำหรับผู้นั้นเพราะฉะนั้นท่านต้องตรวจสอบให้ดีนะครับเอกสารต่างๆคุณสมบัติของท่านด้วยนะการประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์สอบนะครับแล้วก็การประเมินสมรรถนะและกำหนดวันเวลาสถานที่ในการประเมินสมรรถนะ สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสระแก้วจะประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้ารับการประเมินความรู้ความสามารถทักษะและสมรรถนะและกำหนดวันเวลาสถานที่ในการประเมินในวันที่ 12 กรกฎาคม 2564 นะครับณสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสระแก้วชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดสระแก้วตำบลท่าเกษม อำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้วนะครับหมายเลขโทรศัพท์ก็ 037425500 ต่อ 11 และ 037425039 ต่อ 11 ทางเว็บไซต์ท่านก็ดูรายชื่อผู้มีสิทธิ์สอบได้นะครับก็ที่เว็บไซต์นะครับสระแก้ว .mnre.go.th นะครับ /new/more แล้วก็ /535 ท่านก็เข้าไปที่เว็บไซต์หลักก่อนนะเดี๋ยวก็ลิงก์ตามที่เขาบอกมันก็จะมี รายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้ารับการประเมินนะครับหลักฐานและวิธีการคัดเลือกวิธีการประเมินความรู้ความสามารถทักษะสมรรถนะ ใช้วิธีการสอบสัมภาษณ์นะครับ สัมภาษณ์อย่างเดียวนะคะแนนเต็ม100คะแนนโดยจะดูจากประวัติส่วนตัวประวัติการศึกษาประวัติการทำงานทักษะและประสบการณ์ที่เหมาะสมกับตำแหน่งการมีมนุษยสัมพันธ์นะความสามารถในการปรับตัวเข้ากับผู้อื่นท่วงทีวาจาอุปนิสัยอารมณ์ทัศนคติและมีความริเริ่มสร้างสรรค์และมีจรรยาบรรณนะครับ มาดูนะครับเกณฑ์การตัดสินและการขึ้นบัญชีนะครับก็ท่านจะต้องนะครับได้คะแนนไม่ต่ำกว่า60%นะครับโดยจะเรียงคะแนนการประเมินสมรรถนะตามลำดับคะแนนสูงสุดลงมาใครได้มากก็อยู่ก่อนเนาะใครได้น้อยก็เรียงกันมานะครับในกรณีที่ได้คะแนนรวมเท่ากันจะให้ผู้สมัครก่อนเป็นผู้ได้ระดับสูงกว่านะครับก็ มันก็เหมือนกันทุกสนามสอบแหละครับถ้าได้เท่ากันก็ต้องดูวันที่รับสมัครและเลขที่สมัครเป็นสำคัญนะครับ การประกาศรายชื่อและการขึ้นบัญชีนะครับ ก็ประกาศรายชื่อณสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสระแก้วนะครับ ชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดสระแก้วตำบลท่าเกษมอำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้วนะครับ ก็หรือเข้าที่เว็บไซต์ที่ผมบอกเมื่อกี้ก็ได้ บัญชีเนี่ยนะครับ ก็ขึ้นไว้นะ 1 ปีนะครับ นับแต่วันขึ้นบัญชี ก็ไม่เกินวันที่ 30 กันยายน 2565 การจัดทำสัญญาจ้างก็ผู้ผ่านการเลือกสรรจะต้องทำสัญญาจ้างตามที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสระแก้วกำหนด ท่านใดสนใจนะครับและว่างงานอยู่ท่านก็ลองไปสมัครก็ได้นะครับ อย่างน้อย 5 อัตรา ท่านจบป.ตรีทุกสาขานะครับ แล้วก็ว่างงานอยู่สนใจก็สมัครตามรายละเอียดที่ผมนำเรียนให้ท่านตั้งแต่ต้น ขอบพระคุณนะครับที่ท่านกรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ ขอให้ได้งานทำทุกคน สวัสดีครับ